สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในวันนี้นะครับ ทางร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี กันลำปาง ผมผู้รีวิวช่างยนต์นะครับ มากับตัวนี้ครับผม อี เอ็น ซี หกสี่ศูนย์ นะครับ ก่อนหน้านั้นเราทำรีวิว อี เอ็น ซี หกสี่หนึ่ง หน้าตาแบบนี้เลยนะ แต่ว่าชุดหน้าจะเป็น เก้า นิ้ว ตัวนี้จะเป็นชุดหน้า เจ็ด นิ้วนะครับ สั้นเล็กลงมาอีกนิดนึงนะฮะ แต่ว่าชุดแต่งภายในทั้งหมดเหมือนกันกับ อี เอ็น ซี หกสี่หนึ่ง ที่เราทำไปวันนั้นนะ แต่ว่าคุณลูกค้าอยากได้ สี สีดำนะครับ ชุดหน้า เจ็ด นิ้วก็คือ หกสี่ศูนย์ เอามาแต่งนะครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตถ่ายรีวิวนี้เก็บไว้เป็นผลงานของที่ร้านนะครับ เดี๋ยวให้กล้องดูปืนใกล้ๆดีกว่า คือมันเป็นอย่างนี้ครับ ตัวเนี้ยจริงๆแล้วนะฮะมันคือสีทรายนะ ชุดหน้าเนี่ยมันจะเป็นสีทรายนะครับ พันท้ายสีทราย กิ๊บมือสีทรายนะครับ คือจะเป็นสีน้ำตาล เป็นสี two-tone ทีนี้ ถ้าเราจะรอ อี เอ็น ซี หกสี่ศูนย์ เข้ามาในรอบหน้าเนี่ย คุณลูกค้ารอไม่ไหวนะครับ พี่เขาผมก็เลยว่าผมบอกผมก็เลยบอกเขาว่าเรามีสีนี้นะครับ สีสีทรายนี้ได้ไหม แต่คุณลูกค้าอยากได้เป็นสีดำล้วน ผมก็เลยจัดการแปลงโฉมให้ใหม่หมดนะครับ โดยการเปลี่ยนพันท้ายนะเป็นสีดำ ซี ที อาร์ นะครับ ตรงรุ่นของเขานะฮะ แล้วก็กิ๊บมอเตอร์เป็น Magpul เอ็ม โอ อี ให้นะครับ อันนี้คือสลับให้นะครับ แล้วก็ชุดหน้า ชุดหน้าเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถทำสีดำได้ ถ้ากล้องดูดีๆนะเพื่อนๆดูดีๆจะเห็น ชุดหน้าตัวนี้ไปทำสีอโนไดซ์มานะครับทำการยิงทรายนะครับ เก็บรายละเอียดงานก่อน แล้วก็ ชุบสีอโนไดซ์ ตามบิลนะครับนี่นะครับต้องขออ้างอิงนะครับ พูดถึงบริษัทลีวัฒนาอินดัสเทรียลนิดนึงนะครับ เป็นบริษัทที่ เป็นบริษัทนะครับ เป็นบริษัทที่ทางร้านนะครับ ใช้บริการอยู่ประจำนะครับ เพื่อนๆแล้วก็ลองเข้าไปดูติดตามในเพจของพี่เขาได้นะครับ คนที่รับงานก็จะชื่อพี่เจี๊ยบเนาะครับจะจะดีลงานกับผมตลอดนะครับ ไม่เคยเอ่ยถึงพี่เจี๊ยบเลยนะครับ เกือบทุกเกือบทุกๆเกือบทุกๆงานที่เป็นงาน ซี เอ็น ซี สีอโนไดซ์เราจะส่งที่บริษัทนี้นะครับให้กล้องดูใกล้ก่อนนะครับโปรโมทให้พี่เขานิดนึงนะเผื่อจะได้สปอนเซอร์แอนเนี่ยแซลครับนะครับ ตามนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถส่งชุบเองได้นะ อ่ากล้องได้จับทันอยู่อ่ะอันนี้ ราคานะครับ คือผมทำชิ้นเดียวนะ แค่ชุดหน้าชิ้นเดียวนะ เขาบอกว่าราคาอะไหล่ชุบสีพ่นยิงทรายเหมานะครับ ก็คือหนึ่งชิ้น สามร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีค่าขนส่งแปดสิบบาท แล้วก็มีค่าแวตนะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มอีกยี่สิบหกบาทนะครับ อันนี้เขาเสียภาษีเนาะทั้งหมดสี่ร้อยหกบาทอ่ะเอาง่ายๆว่าคือชุดหน้าชิ้นนี้ชิ้นเดียว นะครับ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ ถ้าเกิดผมเอาชุดหน้า เอาแกนพันท้ายนะครับ เอากล่องไกเอาปรับโหมดปลดแม็กอะไรพวกนี้ที่มันเป็นอลูมิเนียมไปเหมา เขาก็จะตีเป็นไม่เกินหนึ่งกิโลอย่างเงี้ย อย่างตัวนี้ไม่เกินหนึ่งกิโลเขาก็จะเหมาเป็นราคาประมาณสามร้อยบาทนะครับ ไม่ใช่ว่าไปทำชิ้นเดียวแล้วมันแพงนะ เขาตีเป็นงานเหมานะครับ ต่อให้ทำแค่ไกชิ้นเดียว แค่ไกชิ้นเดียวก็สองร้อยกว่าบาทนะ ที่ผมเคยเคยทำนะ ก็คือ อย่างบางทีผมส่งไปชุบของคุณลูกค้าที่ชุบหน้าชุบหลังชุบท้ายเนี่ย เอารวมๆกันสักกิโลกว่าๆก็จะประมาณ หกเจ็ดร้อย แล้วแต่ทางบริษัทเขาจะชั่งแล้วก็ตีออกมาเป็นเงินอีกทีนึง ซึ่งอันนี้เราก็ต้องยอมเพราะว่าอันนี้คุณลูกค้าเขายอม จ่ายในส่วนที่ทำสีตรงนี้นะครับ พี่เขาบอกโอเค ตรงนี้ยอมจ่ายก็คืออยากให้มันออกมาเป็นสีดำแบบนี้ คือเราก็ทำตามที่ออเดอร์ที่คุณลูกค้าต้องการนะครับตรงนี้โอเค ภายนอกประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูภายในก่อน ภายในคอนเซปต์ก็คือความแรงที่ล้อไอ้ห้าร้อยบวกนะครับห้าร้อยบวก เราก็เอาแบบถนอมปืนด้วยนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเป็นสปริงเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี หรือหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ผมยังถือว่าผมยัง ดูแลรับประกันเรื่องมอเตอร์ เรื่องระบบเฟสระบบไฟ แต่ถ้าเกิดใครใส่สปริงเบอร์ร้อย ร้อยเจ็ดสิบ เหมือนโปรเจกต์ของพี่ X ที่ทำแรงหกร้อยบวกนะครับ ตรงนั้นแล้วก็ อันนั้นจะมีปัญหาเรื่องแรงเค้นของมอเตอร์ เรื่องสปริง เรื่องเฟืองมันจะไม่ค่อยไหว แบตเตอรี่มันจะขับไม่ค่อยไหว อันนั้นผมก็จะบอกคุณลูกค้าแล้วว่าเราไม่ได้ไม่ได้รับประกันในเรื่องของมอเตอร์ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่ให้นะครับ แต่คุณลูกค้าเขาเข้าใจแล้วยอมก็เลยแต่ง เจ็ดร้อยได้นะครับ เออหกร้อยครับ ขออภัยพูดผิดหกร้อยได้ แต่อย่างตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วสปริงเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบ Guarder หรือสปริงเบอร์หนึ่งร้อยหกสิบ วี เอส หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเราถือว่ามันเป็นสปริงเบอร์ที่ค่อนข้าง ช่างเราทำแล้วเราสบายใจ เราทำให้คุณลูกค้าและลูกค้าทุกท่านเราก็ดูแลหลังการขายให้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเรามั่นใจในการที่จะให้เขาเอาไปเล่นนะครับ อย่างวันนี้เราก็ใส่สปริงเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยความแรงห้าร้อยบวกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลูกสูบฟันเหล็ก เอส เอส นะครับ แล้วก็มี เปลี่ยนบูชจากบูช แบริ่งเป็นบูชเหล็กนะครับ แล้วก็มีเฟือง สิบแปด หนึ่ง เอส เอส นะครับ เรียงชิมติด derailleur นะครับ แล้วก็นี้เป็นชุดสายไฟเกินเดิม เราใส่เป็นสายไฟ เอ ดับเบิลยู จี สิบแปด มาพร้อมเฟส ทู เฟส Jeda Slim นะครับ ตัวที่สามารถรับแรง มอเตอร์ รับแรงไฟทั้งหมด ควบคุมวงจรไฟทั้งหมดในตัว gearbox ค่อนข้างค่อนข้างดีที่สุดนะฮะ ใช้กันอย่างยาวนานเฟสของ Jeda แล้วก็ตัวมอเตอร์เราเปลี่ยนเป็น เอ ที เอส ตัว torque นะครับ ตัว torque สามารถขับสปริงเบอร์แข็งได้ แต่ง speed ก็ได้นะครับ รอบ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัว กระบอกลมเราเปลี่ยนเป็นกระบอกลมเต็มเนาะ อันนี้เป็นปลอกลดแสงเดิมเราคืนคุณลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวท่อรีดเนี่ยเป็นท่อ ท่อเดิมนี้ได้เป็นท่อ สองร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าเราใส่เป็นนี่ครับ สามหกสาม ก็จะยาวเท่านี้เลย เท่าหลอดตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในเซ็ตราคาจริงๆจะเป็นยางฮอปการ์เดอร์แท้ ซึ่งตอนนี้ยางฮอปการ์เดอร์แท้ ยางฮอป เอส อาร์ ซี แท้ ยางฮอป พี ดี ไอ แท้ อะไรก็ช่าง คือไม่มีที่ร้านนะครับ <laughs> ของแต่งที่มันเป็นของแต่งเทพๆช่วงนี้เข้าไม่ได้ก็ไม่มี ก็มีเทพที่สุดนะครับ จริงๆในเส้นราคามันจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ที่ผมทำให้คุณลูกค้าเสนอไป แต่ณเวลานี้มันไม่มีของดี เราก็เลยต้องใส่นี่ครับ ดีที่สุดนะครับ โพมิเทียส ยางฮอปม่วงแท้นะครับ ถือว่าตัวนี้เรา ลดหลั่นแล้วก็แถมคุณลูกค้าไปนะครับ ได้ยางฮอปโพมิเทียสแท้นะครับ เนื่องจากเราเซ็ตแล้วตัวนี้มันจบนะฮะ อ่ะ เรือนฮอปนะครับ เป็นเรือนฮอปเดิมนะ เรือนฮอปเดิมจากโรงงานก็เป็นเรือนฮอปโพวิน แต่งานก็ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้งานค่อนข้างดีนะครับ เซ็ตแล้วขึ้นอยู่นะครับ ท่อนี่ครับ อ่ะเก็บเสียงเป็นหกนิ้วนะครับภายนอกที่เราแต่งเดี๋ยวให้ดูท่อก่อน นี่ครับ สามหกสามดังนั้นท่อเก็บเสียงเนี่ยก็จะเป็นหกนิ้วนะครับใส่เข้ามาปุ๊บมันจะพอดีปากพอดีเลยนะฮะ นี่ช่างบอสเป็นคนติดตั้งให้นะครับ ภายนอกนะฮะภายนอกภายนอกที่เราแต่งนะครับภายนอกที่เราแต่ง ภายนอกเรามีอันดับแรกเลยเรามีตัวนี้ เก็บเสียง แล้วก็มีกิ๊บมอเตอร์อ่ะกิ๊บมอเตอร์โทษทีกิ๊บมือหน้านะครับกิ๊บมือหน้าจับ อ่า อาร์ วี จี นะครับตัวนี้นะชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สอง อาร์ วี จี ชิ้นที่สาม นี่ครับ กล่องแบต Dummy อี เอ็กซ์ สี่หนึ่งเก้า นะครับ อี เอ็กซ์ สี่หนึ่งเก้า ก็จะมีมาพร้อมกล่องตัวนี้แล้วก็มี ตัวสวิตช์เลเซอร์หางหนูให้ด้วยนะครับ นี่ครับสวิตช์สำหรับกดปิดเปิด control นะครับแต่ตอนนี้ผมกดตรงบนหลังกล่องแบตนะครับผมกดบนหลังกล่องแบตตัวนี้ก็จะมีโหมด อินฟราเรดไฟฉายอย่างเดียวไฟฉายเลเซอร์ออกพร้อมกันอย่างนี้นะครับเป็นเลเซอร์เขียวนะไฟฉายเลเซอร์ออกพร้อมกันหรือจะเป็น เลเซอร์อย่างเดียวก็ได้นะครับนี่ เวลาเวลาจะใช้งานนะครับ ถ้าเราถ้าเราใส่หน้ากากมันเนี่ยเลเซอร์มันจะออกมาสองแฉกนะดังนั้นเวลาเราจะใช้งานจริงๆเราต้องเปิดนะครับเปิดหน้ากากมัน นะครับไฟฉายเหมือนกันถ้าต้องการให้ความสว่างออกมากก็เปิดหน้ากากออกมันมีหน้ากากอยู่เนาะแล้วก็เอาหน้ากากออกนะครับ แล้วก็เป็นโหมด ไอ อาร์ หรืออินฟราเรดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันที่โหมด ถ้ายิงกลางคืนก็ใช้โหมดไฟฉาย นะครับมีสี่โหมดนะครับ สาม สี่โหมด ใส่แบตเป็น หนึ่ง สอง สาม เอ นะครับใส่จากจากตรงนี้นะครับแล้วก็ อันนี้ชิ้นที่สามนะชิ้นที่สี่ก็จะเป็นชุดนี้ครับชุด อี โอ Tech ห้าแปด บวกซูมหลัง อี โอ ห้าห้าแปด บวกซูมหลังสามารถพับออกข้างได้นะครับ ผมไปยิงมาแล้วนะครับกลุ่มกระสุนใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าพอระยะไกลปุ๊บผมลองใช้ตัวนี้ดูจริงๆนะเมื่อกี้ลองเล่นดู มันกลายเป็นว่าแบบภาพมันภาพมันเวอร์ขึ้นภาพมันกว้างขึ้นนะครับมุมมองมันเหมือนเรา เล็ง scope อะครับเพื่อนๆตัวนี้มันก็มันก็เลยถือว่าเป็น scope ซูมหลังนะครับหรือว่าเรียกกันว่า dot ซูมหลังนะครับขยายสี่เท่านะครับ แล้วก็ ชิ้นที่ห้า ที่เราติดตั้งเพิ่มก็คือพันท้ายนี่คือห้าเนี่ยเราจะนับเพราะว่าเราแลกแลกสีทรายกันนะครับ แล้วก็กิ๊บมอเตอร์ชิ้นที่หกนี่ก็จะเป็น เอ็ม โอ อี อันเดิมมันก็จะทรงคล้ายๆตัวนี้นะครับแต่มันเป็นของโรงงานแต่นี่จะเป็นของ เอ็ม โอ อี Magpul นะครับผมเอามาใส่ให้คุณลูกค้าก็เปลี่ยนแล้วก็ถือว่าแลกกันไปแล้วตูดตัวนี้ก็จะเป็นตูด ระบายความร้อนให้นะครับ เอ็ม โอ อี ตูดปรับทองเหลืองนะครับก็มีแค่นี้นะครับภายนอกหลักๆแล้วจริงๆจะมีแค่สี่ชิ้นเก็บเสียงกิ๊บมือหน้ากล่องแบตไฟฉายเลเซอร์แล้วก็ชุดซูมหลัง ยู เทค ห้าห้าแปด แต่สองชิ้นนี่ถือว่าแลกกันไปนะครับ ก็พยายามทำออกมาให้มันได้ตรงตามที่คอนเซปต์ที่คุณลูกค้าต้องการนะครับกระบอกนี้กระบอกนี้นะจะพิเศษกว่าเขาเพื่อนตรงที่ว่าไปเปลี่ยนสีมันนะครับเราไปเปลี่ยนสีมันแล้วก็แบตเตอรี่ เป็นณปัจจุบันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมตัวนี้ ยี่สิบสี่ นะครับ ถือว่าชัวร์ที่สุด ณ เวลานี้ที่ผม เอามายิง test กันนะครับ ทีมช่างลงความเห็นแล้ว ตัวนี้ ปืนแต่งแรง ขับ rate ได้ ยี่สิบ แบต ยี่สิบ สี่ พันร้อย มิลลิแอมตัวนี้นะ แล้วก็ตัวชาร์จก็เป็นตัวนี้ครับ บี สาม Balance Cell นะครับ ก็เป็นชุดชุดพลังงานเนาะ ตัวนี้ชุดพลังงาน ครับ ก็มีแค่นี้สำหรับของแต่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะพิเศษในเรื่องของสี นะ ให้กล้องดูกันอีกทีก็แล้วกัน หกสี่มันจะมีในตระกูลชุดหน้าตัวนี้มันจะมีหกสี่หนึ่ง หกสี่ศูนย์ หกสี่หนึ่งนะครับหกสี่ศูนย์ก็ชุดหน้าเจ็ดนิ้วตัวนี้นะครับ แล้วก็หกสี่หนึ่งชุดหน้าเป็นเก้า แล้วก็หกสี่สองก็ชุดหน้าเป็นสิบสอง นะครับ อันนั้นก็จะมีสีดำสีทรายนะครับ ของก็มาน้อยนะครับ ในในเอออันนี้เป็น Gen สามนะครับ ของก็มาน้อย ของก็มาน้อย มันมี Gen สามกับ Gen สี่นะตัวนี้ เดี๋ยวอย่าถามว่า Gen สามกับ Gen สี่ต่างกันยังไงนะ <laughs> ทำรีวิวไปแล้วนะครับ Gen สาม Gen สี่ต่างกันยังไง อ่ะเรามาดูเรื่องความยาวนะครับ ตัวปืนนะครับทำแล้วไม่ได้ยาวมากเลยนะครับเอ่ออยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วครึ่งครับ หรือว่า เจ็ดสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า เซนครับ เจ็ดสิบห้า เซน ครับ แล้วก็ความสูงถ้าวัดจากกิ๊บมอเตอร์จนถึง ซูมหลังก็อยู่ราวๆ เก้า นิ้วครับ ยี่สิบสี่ เซน ถ้าดึงท้ายสุดนะครับ แปดสิบสาม เซน ขนาดดึงท้ายสุดยังลงกล่องได้อยู่นะ ลงกล่อง Solid Case ได้อยู่นะครับ ออเดอร์นี้มีกล่องด้วยนะครับ มีกล่อง Solid Case ด้วย เครื่องวัดตาชั่ง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ ระหว่างรอตาชั่งเดี๋ยวเรามาติดตั้งแบตเตอรี่กันก่อน แบตเตอรี่นะครับ ติดตั้งจากด้านพันท้ายนะครับ จากด้านพันท้าย แนะนำให้หาอุปกรณ์พิเศษหรือว่าไขควงแบนนะครับ มาช่วยกดนะครับ กดตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีเหล็กแกนอยู่ อ่ากดแล้วก็ค่อยๆสไลด์ออก นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ แบต แบตเตอรี่พันร้อยนะครับ เสียบเข้าไป ต่อขั้วแบตนะครับ แล้วก็ พับเก็บสายนิดนึงนะเพื่อนๆ ครับ พับเก็บสายนิดนึงเพื่อให้ตัวตัวเฟสนะครับ มีพื้นที่ในการอยู่ เดี๋ยวติดตัวนี้ครับ ติดติดสายชาร์จขั้วชาร์จของเขา พยายามพับเก็บนิดนึง โอเค เวลาใส่ก็เหมือนเดิมครับ กดนะฮะ มันจะเข้าได้แค่นี้นะครับ แค่นี้พอละ พยายามอย่าเข้าได้แค่นี้พยายามอย่าอัดมันอีกนะครับ เดี๋ยวเฟสจะแตกนะฮะ ดังนั้นเราต้องมีพื้นที่ให้เฟสมันอยู่บ้างนะครับ ถ้าส่วนโดยส่วนใหญ่ผมคิดว่าผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จะดึงระยะที่สี่ที่ห้าอยู่แล้วนะครับ ป่ะ เราดูน้ำหนักกันครับ อ่ะ รวมแม็กด้วย
สามกิโลครึ่งครับ
สามกิโลครึ่งนะ แต่งเต็มแบบนี้ สามกิโลครึ่งไม่หนักเลย เดี๋ยวขออนุญาตเติมลูกก่อนนะครับ พอดีก่อนทำรีวิวก็ไปยิง test กันมาครับ หนึ่งแมกกาซีนบรรจุสามร้อยนัดนะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่ไม่ไม่ได้ไปยิง test กลุ่มกระสุนหลังบ้านให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเช้าแล้วนะครับ แล้วก็มี คนมาเยอะมากเลยข้างหลังบ้านเป็นตลาดผักอย่างที่รู้ๆกันนะครับ กลัวเขาจะมองหน้านะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ เอามาดูกลุ่มกระสุนมาดูความแรงกระสุน แต่กลุ่มกระสุนไม่ต้องไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพื่อนๆว่าไม่ได้ดูกลุ่มกระสุนวันนี้ ผมบอกได้เลยว่ากลุ่มดีเนาะเราก็เซตให้ทุกกระบอกออกไปก็ต้องกลุ่มดีอยู่แล้วนะครับ ความแรงครับ ห้าร้อยสิบนะครับห้าร้อยบวกเนาะ ห้าร้อยเจ็ด rate ยี่สิบสามบอลเพื่อนๆครับ อันนี้คือแต่งแรงนะ แล้ว rate ยี่สิบสามบอล rate นี้ได้จากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าแบตเตอรี่ยี่ห้อนี้ work มากนะฮะ rate ยี่สิบสามบอลนะครับ ห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยบวกนะฮะห้าร้อยสองโอเค ก็ยังห้าร้อยอยู่ โอเค มา ยิง test ตรงนี้เนาะ ขออนุญาตนะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปยิง test กลุ่มกระสุนจริงๆ ถือว่าเสียงดีนะครับ โอเค หมดประมาณแม็กหนึ่งพอดี นะครับ เพื่อนๆครับ เวลาเรายังพอยังมีลูกอยู่เวลาเราถอดแม็กนะครับดูนะฮะ มันจะมีลูกร่วงลงมาแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะเอาใหม่นะหนึ่งสอง นะครับ มันจะหลุดลงมาสี่ห้าเม็ดอันนี้เป็นเรื่องปกติของปืนไฟฟ้านะครับทุกตัวเลยนะเป็นแบบนี้นะครับ นอกจากเราจะไปเปลี่ยน hop mag เวลาเปลี่ยน hop mag แล้วลูกมันจะไม่ร่วงออกมาอันนี้คือกล่อง Solid Case ของคุณลูกค้านะครับ อืม พอดีเป๊ะเลย ขนาดเราชุดหน้ามันเป็นเจ็ดนิ้วเนาะขนาด ตัวปืนมันสั้นอย่างเงี้ยแล้วก็เรายืดท้ายเกือบสุดมันยังลงกล่องได้นะครับ บอกได้เลยว่ายืดสุดแบบเนี้ยสุดเลยระดับสุดท้ายนะครับ ก็ยังวางลงกล่องได้อยู่ดีเพราะกล่องมันแปดสิบสี่เซนนะครับ ถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะครับเล็กน่ารัก perfect คล่องตัวนะครับพิเศษตรงที่ชุดหน้าสี สีดำนะครับดำเงาอโนไดซ์ยิงทรายมาก่อนยิงทรายแล้วก็ทำชุบสีนะครับ สวยๆอีกหนึ่งตัวเนาะฝากไว้กับอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยที่รอเราเกือบเกือบเดือนนะกระบอกนี้เรื่องของ สีนะครับเพราะว่าเราต้องไปรอคิวทำสีชุดหน้านะครับบางทีเราไปส่งไปเลยเขารับของเขาทำให้เราก่อนไม่ได้นะครับเพราะ ที่รีวัฒนาเขาก็มีคิวของเขาอยู่นะครับก็โดยโดยเฉลี่ยก็จะประมาณสองอาทิตย์ไม่เกินนี้นะครับก็เลยจะมารอเรื่องชุดหน้าเนาะช่างบอลเนาะรอชุดหน้าเราก็เลยลงของให้คุณลูกค้า นะครับโอเคครับ จบรีวิวแต่เพียงแค่นี้ครับถือว่าสวยงามนะอีกหนึ่งรีวิวขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับวันนี้ช่างยนต์และช่างบอสขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปต่อไปจะมีอะไรดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมอีก อีกคลิปหนึ่งแล้วก็อีกหลายๆคลิปเลยนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยครับขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ